สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ จักรตัวนี้นะคะก็เป็นจักรตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้เนี่ย สามารถเย็บหนัง บางๆได้นะคะ แต่ว่า เขาเปลี่ยนแปลงให้มาเย็บผ้าได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็ <laughs> วางทิ้งไว้หลายเดือนเหมือนกันนะคะ ก็ จะให้ช่างมาซ่อมให้นะคะ เขาเรียกเยอะมากนะคะ เขาเรียกเยอะมากนะคะ เขาบอกว่าอะไหล่ตัวหนึ่งเนี่ย หลายตังค์นะคะ ก็เลยว่า เอาอย่างนี้เราก็ ดูคลิปดูอะไรไปแล้วก็ซ่อมเองนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ อ่า เย็บได้แล้วนะจ๊ะ นะคะ ซ่อมเองนะคะ เนี่ยไฟฉายยังอยู่เลยเนี่ย นะคะ ก็ พอดีว่าเย็บผ้าหนานะคะ วันนั้นเย็บยีนนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเคลื่อน นะคะ ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าโรตารี่นะคะ เพื่อนๆ โรตารี่ข้างในเนี่ยเขาจะเคลื่อน พอเคลื่อนปุ๊บเนี่ย เข็ม เข็มกับ ได้ได้บนกับได้ล่างเนี่ยเขาจะไม่ถักกันนะคะ มีมือเดียวนะ <laughs> เพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็จะ ข้างในอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ให้ดูเป็นความรู้นะคะ ก็ เข็มนะคะ เข็มมันเคลื่อนนะคะ เนี่ยเข็ม นี่คือเข็มจักรนะคะ กับตัวนี้นะคะ ข้างในเนี่ย ตัวนี้เขาเรียกโรตารี่นะคะ เนี่ย เนี่ยเขาจะ ไม่ตรงกับที่แหลมๆตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าด้ายเราไม่ถักหรือว่าด้ายเรา กระโดดไปสองสามฝีเข็มเนี่ย เราต้องเข้าไปดูตรงนี้นะคะ เราต้องให้แหลมๆตรงนี้ชนกับเนี่ยเข็มตรงนี้นะคะ ไม่ถนัดนะคะ ไม่มีที่วางกล้องเนี่ย เขาต้องชนกันอย่างนี้ เห็นไหมคะเนี่ยเขาต้องชนกันอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเรา จะเรียกช่างอย่างเดียวนี่ไม่ไหวนะคะ <laughs> เพราะว่าบางทีเรา ซ่อมแซมเสื้อผ้าเราได้ทีนึงก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่ตังค์เนาะ ร้อยสองร้อยก็ไปเสียค่าซ่อมเป็นเป็นพันก็ไม่ไหวนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆก็ดูเป็นความรู้นะคะ อันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าซ่อมนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ เริ่ม <laughs> เริ่มลุยกันใหม่นะคะ เริ่มลุยกันใหม่นะคะ ในเรื่องทำคลิปนะคะทำคลิปเกี่ยวกับ ผ้านะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ